วันนี้เรามาอยู่ตรงสะพานแดงนี้นะคะ สะพานแดงตรงนี้ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นหลุมฝังศพ เป็นหลุมฝังศพนะคะ อันนั้นเป็นเอ่อ เป็นโบสถ์นะคะ สถานที่นี่เป็นหลุมฝังศพเป็นโบสถ์ อันนี้ก็เราก็มายืนอยู่ตรงนี้ เราจะมาสำรวจ ตรงใต้สะพานนี้ที่เขามีทางเดินให้ว่ามีอะไรบ้างข้างข้างล่างนี้เพราะเรายังไม่เคยเข้ามา เคยแต่ได้ยิน เพื่อนพูดให้ฟังว่าเขามีทางลัดเดินกลับบ้าน เพื่อนเขาเขาเคยเดินกลับบ้านตรงนี้ เราก็ลองมาสำรวจดู เราไม่ต้องกลัวค่ะ ถึงเราจะเดินคนเดียวเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เห็นไหมตรงนี้เขาก็มีทางเดิน ตรงนี้ก็คงไปรอบโบสถ์นู่นนะคะ เดี๋ยวขากลับเราจะไปทางนี้นะคะ แต่วันนี้เราไปดู วิวอันสวยงามตรงนี้ก่อนค่ะ สวยมาก แดดจ้าแต่ลมแรงมาก เห็นไหม ดูยอดต้นไม้สิ ลมแรงข้างบนนั่น เขียวชอุ่มมากตรงนี้ สดชื่นค่ะ เมื่อคืนนี้เขาฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกสดชื่นมาก ดูได้จากอากาศวันนี้นะคะ เขา เห็นไหมเอ่ย โอ้ย สดชื่นมาก เห็นไหม สวยมากเลยค่ะวันนี้ พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศลมเย็น วันนี้อากาศเย็นค่ะ อยู่ที่สิบสามนะคะ บวกสิบสามนะคะ วันนี้บวกสิบสาม ก็ตรงนี้เห็นเขาว่าเขาเก็บเห็ดกันนะ เห็นเขาเก็บเห็ดกัน ป่านี่ใหญ่นะ เราก็ไม่เคยเข้ามาสักที ตรงนี้ได้ยินแต่เพื่อนก็พูดให้ฟัง อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้ถ้าเราขึ้นไปทางนั้น เราก็จะได้ วิวสวยๆข้างบนนั่น เห็นไหม ถ้าเราเข้าไปตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปใหม่แล้วเราจะไปยืนถ่ายตรงนั้น เราก็จะได้วิวสวยๆนั่น เห็นไหม สวยมาก สวยมาก ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้ย สวยสวยสวยค่ะ ไม่เสียแรงที่ เข้ามาหาวิวนะคะ เห็นไหม เขามีเขาจัดสรรทางเดินให้ตรงนี้ อันนี้ไปทะลุที่บ้านหมู่บ้านได้เลยค่ะ เนี่ย ทะลุไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ย สวยมากเลย บรรยากาศสวยมาก พี่น้องเอ้ย สวยจริงๆ เห็นไหม โอ้ย ดูเมฆสิ สวยจริงๆ โอ้ย สวยมากพี่น้องเอ้ยเนี่ย ตรงเนี้ยสวยมาก ดูวิวเนี่ย วิวนี้สวยมาก วิวร้อยล้านเลยเนี่ย ร้อยล้านพันล้านเลยวิวตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นบนเขาแล้วเราจะถ่ายลงมา โอ้ย สวยจริงๆพี่น้องเอ้ยเนี่ย งามมากเลย งามจริงๆเลย สวยมาก เฮ้ย สวยมาก สวยจริงๆ เฮ้ย ไอ้นี่ไม่มีมารยาท เราทักมันไม่ทักเห็นไหม ไอ้พวกฝรั่งเป็นอย่างนี้แหละ มันเดิน เราอุตส่าห์ให้กับมัน มันไม่ให้กับเรา นี่ไงป่าเห็ดที่เพื่อนเขาบอกว่าเขามาเก็บกันพี่น้อง เห็ดตรงนี้แหละ เนี่ย ตรงนี้แหละเห็ดนี่แหละ เราก็ไม่เคยเข้ามาเนาะเราเคยแต่ได้ยิน ได้ยินเขาพูดให้ฟังเนาะว่ามีทางลัดตรงนี้ เนี่ยเมื่อกี้เราเราเข้าไปป่าโน้นถ้าเราไปยืนถ่ายบนนู้นนะเราจะได้วิวสวยมาก โอเคนะคะ เราก็ได้วิวสวยๆแล้วนะคะวันนี้ ฝากแค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะวิวสวยๆอย่างนี้หาดูไม่ได้อีกแล้วนะคะสวยมากค่ะพี่น้อง สวยจริงๆค่ะ เนี่ย สวยมาก เนี่ยตรงนี้ก็ได้อีกมุมหนึ่งตรงนี้เป็นมุมแบบ วิเวกเวกโวเวนะคะ สวัสดีค่ะ